หลายคนคือดูหน้ามินก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมาใช่ไหม คือรู้สึกว่าหน้าเล็กลงนี่แค่ สิบสี่ วันเองนะ ให้เราทายกันดีกว่าว่าทำอะไรมาเอ้ยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าหน้าเกี่ยวกับหน้า ตาตรงโหนกคิ้วตรงหางตาตรงนี้มันจะมีหนังส่วนเกิน เพราะว่าหนังตาเนี่ยมันตกลงมาเนาะย้อยลงมาอยู่อยู่แบบตำแหน่งที่มันแบบดูเอชดูแบบข้างล่าง แล้วก็จะมีกระเปาะแก้มตรงนี้สองข้างเนาะแล้วก็เป็นริ้วรอยร่องแก้มตรงนี้ด้วยค่ะ ประมาณหนึ่งถึงสามวันแรกก็จะมีอาการแบบช้ำบวมนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเนาะ พอหลังจากนั้นเนี่ยการบวมน่ะมันจะค่อยๆลดลงนะคะ แล้วก็รอยช้ำเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป ตรงแผลที่เย็บก็คือมินออฟตั้งแต่ เจ็ด วันแรกนะคะ ครบ เจ็ด วันก็ก็มาออฟแม็กหมดตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นเลยแล้วก็ไม่มีแผลอะไร เพื่อนก็พยายามหาว่าตรงไหนแผลอะไรเงี้ยก็ไปชี้ดูตรงนี้ตรงนี้เพื่อนบอกไม่มี หาไม่เจอเลยอะไรเงี้ยค่ะ คือหน้าเล็กลงดูเป็น shape มากขึ้น คือตรงเนี้ย คือรู้สึกว่าหน้าเล็กลงนี่แค่ สิบสี่ วันเองนะ แล้วก็ ผิวอะไรเงี้ยริ้วรอยก็ดูดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือตาก็ดูสดใสขึ้น โดยที่ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ คุณหมอก็คือค่อยๆมาดูว่าละเอียดมากเลยนะว่าเรามีปัญหาตรงไหน แล้วเขาก็จะแนะนำส่วนที่อ่ะทำตรงนี้โอเคนะแล้วแล้วจะเปลี่ยนได้ประมาณนี้ชอบไหม เขาเอามาวัดเลยนะ ว่ากี่มิลแล้วเราเราจะรู้ถึงรู้สึกสวยซึ่งเป๊ะมากคุณหมอคือเก่งมาก แนะนำทุกคนเลยค่ะ